นี่คือทางเข้าสวนป่าฝางนะครับ มาจากทางเข้าวืบ นี้ต่อไฟมีเบรกเกอร์ข้างใน สายไฟหม้อ อันนี้ทางในหมู่บ้าน อันนี้ทางเข้าเพิ่งทำใหม่ ยังไม่พัฒนาครับรออีกสักครู่เดี๋ยวก็จะทำตรงนี้ใหม่ ตอนนี้ยังทำไม่ทัน เดี๋ยวจะเดินน้ำมาแล้วก็ มาปรับปรุงตรงนี้ อันนี้เขาว่าต้นมะกรูด แต่บางคนก็ไม่ใช่ ไม่รู้ต้นอะไรมีหนามใหญ่มาก เดี๋ยวก็ปรับแต่งตรงนี้ ส่วนรั้วยังทำไม่เสร็จ คนทำรั้วหายไปก่อน ครับเดินเข้ามาในสวนป่าฝางครับเป็นทางเข้ามา ตอนนี้ดูยังไม่สวยเท่าไหร่ ยังไม่ได้ปรับปรุง มีเสียงนกเสียงกาในยามเช้า ของวันที่ 3 มกราคม 2555 นะครับเช้าวันที่ 3 มกราคม 2555 อันนี้ต้นกล้วยครับต้นกล้วยที่เอามาปลูกเริ่มโตละ ออกหน่อละ ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้า มะขามเทศที่มาปลูกไว้แต่ที่แรกโต กล้วยรู้สึกจะปลูกได้3 เดือนนะกล้วยตรงนี้ ปลูกได้3 เดือน งามเข้าท่าเหมือนกัน ตอนนี้ต้นไผ่ กำลังปลูกตรงนี้กำลัง เอาต้นไม้มาลงให้เป็นแนว กะจะตัดหญ้า ส่วนต้นกล้วยตรงนี้โอเคละ กำลังงาม มะขามเทศโต เริ่มออกดอก ชุดที่2ฟังเสียงนกเสียงกาไปก่อนนะครับบรรยากาศ ในยามเช้า น้อยนาที่เพาะไว้กะจะเอามาลง ชุดแรกที่ลงไว้ตายเกลี้ยงไม่ได้รดน้ำ คราวนี้เอาใหม่ครับ แนวสายไฟ กำลังจะทำใหม่ อันนี้ต้น มะปราง เรียบซื้อมา10ต้นเรียบไม่เหลือ ตายมะปรางไม่รอดครับมะปราง ที่จะรอดก็มีกล้วยกับ น้อยนานี่แหละครับชุดใหม่ น้อยนาเพชรปากช่อง ตอนนี้กำลังจะทำสปริงเกอร์ เราทำระบบน้ำ กำลังทำระบบน้ำ กล้วยที่มาชุดแรกครับตอนนี้มีเครือแล้ว เริ่มมีเครือแล้ว ตอนนี้จะเริ่มได้กิน3ต้น มะขามเทศ โตแล้วตัวนี้ ต่อไปต้องกล้วยครับกล้วย มะม่วงเล็ก ไม่เข้าใจปลูกแค่ 4-5 เดือนมั้ง ออกดอกซะแล้ว แต่ไม่รู้จะรอดเปล่า มะขามเทศที่ลงใหม่เป็นแนวอยู่